ว้าว เจ๊เฮาจะธรรมดาแล้วเนี่ย โอ้โห งามนะเนี่ยเขาบอก
สาวบาท
สาวบาทเลยเหรอเออหวังที่หนึ่งที่หนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ยบ้านอะไรบ้านอะไรบ้านอะไรเธอมาจากบ้านอะไร
ตนาเจ้า
ตานาเธอหน่อยตายายด้วยนะโอ้โหดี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 โอ้โหงามขนาดสวัสดีเจ้าแนะนำตัวหน่อยเหรออ่ะ อ่ะโอ้ยโอ้ยอย่างล้ำเหลือ ถาม
เนี่ย
นี่นี่นางงามบ้านหนองบัวครับพี่น้องจ๋าโอ้ยโบหกโบหกอย่าลืมเชียร์กันนะ นี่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 โอ้โห สวัสดีครับ ค่ะบ้านไหนคะ
เด่นแก้วเจ้า
เด่นแก้วนะเจ้าหมายเลขสิบเอ็ดนะเจ้าอันนี้บ้านอย่างเจ้า
เด่นแก้วจ้ะ
เด่นแก้วนะเจ้าโอ้ยตามนั้นครับพี่น้องจ๋างามงามอันนี้บ้านอะไรอย่างเนี้ย บ้านเวียงเบอร์สองนะครับโอ้โห และอันนี้บ้านอะไรอย่างละครับ
บ้านแพหลวงเจ้า
บ้านแปะหลวงนะครับวันเลขสิบสี่นะครับผมวันนี้นางงามน้องๆเฮาครับพี่น้องจ๋า บรรยากาศบรรยากาศโอ้โหม่วนแต่แต่หมายเลขเจ็ดนี่บ้านอะไรอย่างครับ
ดอนชัยค่ะ
บ้านดอนใจนะครับผมหมายเลขสิบสามครับ
ทรายเจ้า
อะไรอย่างนะฮะ
ดอนทรายค่ะ
ดอนทรายนะเจ้าหมายเลขสองที่ไหนครับ
บ้านเวียง
บ้านเวียงนะจ๊ะและอันนี้ละจะเธอ บ้านอย่าง
บ้านท่านาง
บ้านธนาว่าหนองบัวนี่ลูกชุบบ้างไม่ใช่หรอหมายเลขสาม <laughs> นอหยอกหยอกหยอกตามนั้นโหแล้วหมายเลขแปดล่ะครับที่ไหนเนี่ยหมายเลขแปด ที่ไหนครับ
เตาค่ะพี่
หนองเตาจ้าโอ้โหเลิศตามนี้บรรยากาศนางงามทั้งนั้นพี่น้องจ๋าโอ้ยจากที่ไหนครับเนี่ย อุ่มลองจ้าโหสุดยอดเอาว่าจากที่ไหนเบอร์หนึ่งเบอร์ที่หนึ่ง
อุ้มลองเจ้า
อุ่มลองอีกแล้วครับพี่น้องจ๋าโอ้โหแล้วเลขสี่มาจากไหนเนี่ย
น้ำแรกสี่กับมาจากละแม่จ้า
ล้อมแรดเลยล่ะคะโอ้โห บรรยากาศม่วนแต่แต่ครับพี่น้องจ๋าผมซุ่นเข้ามาหาเปิ้ลพอแล้วโอ้โหทางในเปิ้ลกำลังเตรียมงานเตรียมการครับพี่น้องจ๋า เด้อม่วนจากผมวิเจเสือน้อยพาท่านแอวพ่อนางงามอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะม่วนแต่แต่เนออ้าวแล้วหมายเลขเก้ามาจากไหนคะ
บ้านตามีเจ้า
บ้านตาเมเจ้าขอบอกตามนั้น สุดยอดม่วน อ้าวช่วยกับเปิ้ลหน่อย <laughs>